เมื่อกี้โดนสับขาหลอกไปที
ไม่ เมื่อกี้
มันแบบมีผงด้วยนะ
อลังการอลังการ
อ่า
คือเมื่อกี้ วี ที อาร์ คุณจบไงผมก็เลยจะขอแบบขอเสียงให้กับ
ใช่
วี ที อาร์ ของคุณหน่อย
ใช่พี่บอกขอเสียงผมก็เดินมา ทีมงานดึงแขนนี้ยังไม่ถึงคิว
ยังดีนะมีคนดึงหลังเอาไว้ก่อน่
ใช
นะครับ วันนี้บิวกิ้นก็เป็น brand ambassador คนล่าสุด
ครับ
จากฟิล์ม Focus นั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นก็อยากจะให้บิวกิ้นพูดถึงความรู้สึก ในส่วนลึกในใจ
ในใจนะ
ที่ได้มาเป็น brand ambassador ของฟิล์มกันรอย Focus
ก็ก็เลยสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ดีใจมากๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมนี่เป็นคนแบบค่อนข้าง obsess กับกับการติดฟิล์มอยู่แล้วเป็นคนแบบซื้อฟิล์มมาติดฟิล์มเองนะ
เออ ติดเองเหรอ
ติดเองมันสนุกมันเป็น
เออที่หลังติดให้บ้างดิ
ใช่ซึ่งหมายว่าก็ก็เคยลองมาหลายยี่ห้อแล้วก็มาจบที่ Focus
อ่า
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะได้มาแบบร่วมงานกันวันหนึ่งนะแล้วก็ได้มาก็ดีใจครับดีใจใช้จริงก็ใช่
วันนี้ มันก็มาถึง นะฮะ
พี่พีคือใครอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่รู้จักกันอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่แล้ววันนั้นวันนั้นที่บอกว่าเป็นความลับ แต่วันนี้คือรู้แล้วคือเรื่องของลองสลับรถกันใช้
รู้แล้ว สลับรถกัน
คือต้นเหตุมันคือพีอยากซื้อรถใหม่ แล้วก็จะลองใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็อยากจะลองว่ารถรุ่นที่กินขับอยู่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่หา option หา option ใช่
ก็เลยสลับกันใช้ นะฮะแล้วรถที่ยืมมาขับเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรสลับกัน ขับดีไหม
งั้นงั้นน่ะ
เฮ้ยคือสู้รถเราไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
แล้วมีกำหนดการคืนเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้เลยไม่มีการนัดแรกแต่ไม่มีการนัดคืน
เดี๋ยวโดนยึดนะ
ฮะ
ถ้าโดนยึดอะให้ให้เขาไปเลยป่าป่าอยู่แล้ว
เฮ้ยก็เดี๋ยวนะขอเทียบเออเออได้อยู่ได้อยู่ถือว่าเทียบเทียบเคียงกันได้
เทียบ เทียบกันใครอยู่
โอเค มันเป็นวัสดุที่แข็งแรงมาก
ใช่
อ่า
นะฮะ sapphire เนี่ยเป็นความแข็งแกร่งที่เรียกว่าเป็นรองแค่เพชรเท่านั้นเอง
ใช่เก้าโมเก้าโม
เก้าโม เออก็คือถ้า
ใช่ คือ ไม่มีทางเป็นรอยอ่ะ
ถูกต้อง
ยกเว้นว่าจะไปถือโทรศัพท์แล้วไปเกี่ยวแหวนเพชรใคร
เออแบบ
อ่าอะไรพูดถึงเหตุผลใช่ไหมหมายถึงว่า
ใช่
มีแค่เพชรที่แข็งกว่า
แหวนเพชรใครล่ะ
ใครก็ได้
อ๋อ
เออ
ก็คือไม่ว่าฟิล์ม Focus เนี่ยพอผมไปเป็นว่าใครถ่าย คนใน Twitter บอกใช่ครับพี่ท็อปใครถ่ายเฉลยมาเดี๋ยวนี้นะ
อ่า
ผมก็อยากจะไปบอกว่า อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้ผมไม่รู้
คือไม่รู้ก็เลยถามนี่ไงอ๋อแต่
ผมไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามเขา
แต่ภาพสวยดีเนาะ
ก็ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้
ก็จะก็แค่แค่เท่านั้น
ผมผมผมถ่ายกล้องมือถือติดฟิล์มกันรอย Focus สวยกว่านี้อีกอ่า
อ่า อ่ะงั้นเดี๋ยวรอดูงั้นเดี๋ยวเราดูผลงานนะ
ได้สิ
เออแสดงความยินดีกับทั้งสามคนด้วย
ได้สิ โอ้
เรียกได้ว่าทดสอบประสิทธิภาพกันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เอ๊ะมีสี่คนเหรอฮะ เมื่อกี้คือฟิล์มชัดใช่ไหมฟิล์มชัด
สามคนแล้วสามคนแล้ว
ชัด อ๋อเนี่ยสามคนละ
ใช่
ฟิล์มชัดเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาทางด้านฝั่งนี้บ้างแล้วกันนะฮะ
ครับ เปิดเผยเราก็ต้องคุยกันอย่างเปิดเผยไง
อ่าโอ้โห
อืม
พี่ translator ในงานมีใหม่หลายคน มีหลายคนซะด้วยกิน
ใช่แน่นอน
เออ
好，就是啊、呃等一下呢，我们会有问呃一个问题，就是想让你们跟着 Billkin 回答，如果是同样的答案，
อ่า อืม
就是通过的这样。
อืม
ใช่เขาพูดถูกนะ
对对对对
เขาพูดถูกเลย
对
ถือว่าตรง precise มากๆนะฮะ ตอนนี้ถ้ากิกกี้เข้าใจเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันดีกว่านะครับคำถามแรกถามว่าบิลกินชอบอะไรมากกว่ากัน ระหว่างโทรกับแชท
เฮ้ย
หนึ่งคือโทรหนึ่งคือโทรสองคือแชท
呃 Billkin 比呃有哪个比比较喜欢的？就是第一第一的，
อืม
一号就是呃打电话，
ไม่รู้
第二就是呃打字，对。
ตอบพร้อมกินเลย
อืม
不要猜哈。
อะไรนะโทรหรือแชท
โทรหรือแชท
โอเค
นะฮะกินมีอันนี้อยู่ใช่ไหม
นี่นี่ไง
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ โทรหรือแชทฮะหนึ่งคือโทรสองคือแชทหนึ่งสองสามตอบครับอุ้ยกิกกี้ถูก ถูกสองคน
ถูกสองคน
ถูกสองคนนะฮะตอนนี้ถ่ายคน
เฮ้ยมันก็ชอบหมดอะนะจริงๆแล้วอะ
เออจริงอันนี้ยากนะอันนี้ยาก
อันนี้ยาก
อันนี้เป็นเรื่องเดาใจมันแล้วแต่อารมณ์ด้วย
ใช่
มันแล้วแต่อารมณ์ช่วงนั้นด้วย
ถูก
หนึ่งถ่ายคนไม่ใช่ขออภัยหนึ่งถ่ายวิวสองถ่ายคน
หนึ่งถ่ายวิวสองถ่ายคน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเลือกไม่ได้ให้ถูกสองข้อเลย
เฮ้ย
เออ
ให้ถูกสองข้อเลยแสดงว่าถูกทุกคน
ให้ถูกสองข้อเลย ถูกทุกคน
เพราะฉะนั้นก็ได้คะแนนกันไปคนละคะแนนเล
เออ
ย มาที่ข้อที่สี่ผมบอกเลยว่าข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะ
เรื่องดีๆภาษาจีนพูดอะไรอ่ะยากพี่พูดเองดีกว่า
他说要让你选选选选选，就是选的好一点。
โอเค
โอเคนะฮะข้อนี้ง่ายไปเลยดีกว่าหนึ่งสองสามจัดไปยกเลย
ไปเลย
ตรวจคำตอบก่อนโอเคไม่เบอร์ถูกต้องนะฮะภาพที่หนึ่งก็คือภาพที่ติดด้วยมือถือที่ติดฟิล์มกระจกเลนส์ของกล้อง
โอเค
FOCUS นั่นเอง
อืม
ก็จะเห็นได้ว่า มันปกป้องครบแล้วภาพมันก็ชัดปัง
ใช่ แต่จริงๆ รูปนี้ถ่ายในสตูนะ แบบไม่ไม่โกหกถ่ายในสตู
อ่าถ่ายในสตูแต่ถ่ายในมือถือ
แต่ว่าเปรียบเทียบให้เหมือนว่าถ่ายในฟิล์ม FOCUS
ใช่ มันก็เลยชัดเจนนะฮะ
ใช่
โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ
ฮะ
ก็เรียกได้ว่าทั้ง สี่ คนก็คะแนนเรียกได้ว่าไม่ห่างกันเยอะเออสามคนขอไป
สามสาม ผมไม่ได้แข่ง
ก็เห็นถืออันนี้ด้วยเลยคิดว่าเป็นคนเข้าแข่งด้วยไง เออ ทั้ง สาม ท่านนะครับ เก่งมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้น
ครับ
เกมนี้ก็ให้เสมอกันไปให้หมดเลยแล้วกัน
เฮ้ย แข่งแข่งเอากระชับมิตรดิ
เดี๋ยวเชิญ แข่งกันชับมิตรฮะ
นี่เกมนี้แบบแข่งกะแจกนี่
เกมวัดดวงเออเชิญทั้งสามคนนะครับ
เกมวัดดวง
รับของรางวัลทางด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เออ อ่ะ อันนี้เอาไปยัง ให้เขาไปได้ไหม
คืนไปแล้ว
นี่ฮะ ฝากด้วยนะครับนี่ นี่
โอ้เฮ้ย วันนี้แบบพลังเยอะว่ะ
พลังเยอะนะ
เออ
มันหนุกนะ
รู้สึกแบบแข็งแรงเหมือนแบบฟิล์ม FOCUS เลย
เออ
ทีนี้นะฮะ หมายถึงว่ารอบๆนี้ตรงนี้ก็ติดได้
มีมีให้ติดอยู่
แล้วก็เขามีตัวแทนจำหน่ายมากมาย
ใช่ฮะ
มากมายในประเทศนี้นะครับผม ใครเป็นห้างไหนไปเดินตรงไหนเจอบูธก็เข้าไปได้
สามารถเข้าไปติดได้เลยนะครับ
ครับ
หรือว่าเพิ่มเติมก็ที่ focus shield dot com
อืม
ก็สามารถสั่งมาได้เช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากสั่งมาให้บิวกิ้นติดให้ทำไงอ่ะ
ครับ ฮะ
อยากให้ติดให้ได้ข่าวว่าติด
อยากให้ผมติดให้ใช่ไหม
ได้ข่าวว่าติดเก่ง
ผมติดให้แต่คนสนิทเท่านั้นแหละ
อ๋อ เราก็
พี่ท็อปไง ผมติดให้เห็นป่ะ
อ๋อโอเค
แต่มันเบี้ยวนะ แล้วมันก็จะมีฟองเพราะผมติดไม่ค่อยเก่ง
ติดขวางไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
รีบเปลี่ยนเรื่องเลยพอพูดถึงคนสนิท
เฮ้ย
เฮ้ยรีบชี้มาทางเราเลย
ก็อย่าลืมนะครับฟิล์ม FOCUS นะฮะ
เราไป รับปากแล้ว
แข็งแรง
เออนะ
ใช้เพื่ออายุที่ยืนยาวของโทรศัพท์เรานะฮะ
ใช่อายุที่ยืนยาวของโทรศัพท์ของเราแล้วก็เราด้วยนะครับก็
ครับ
ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้บริหารนะครับ
แล้วก็ทำงานที่มีคุณค่าด้วยคุณต่อไป
โอ้ว้าวว้าวไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวว่าอ่ะเฮ้ยแต่ว่าอันนี้คือเป็นบิวกิ้น edition โคตรเท่เลยอะอยากได้เลย เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมไปหาซื้อเอาได้นะฮะ
อยากได้ใช่ไหม
แต่เชื่อแล้วว่าวันนี้คุณพลังงานเยอะจริงๆ
เฮ้ย
เออทำให้กับได้ประกาศนียบัตร
อะไรเนี่ย ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย
ลิ้นพันไปหมดแล้ว
เออ
นะฮะอ่ะเดี๋ยวนอกจากถ่ายรูปคุณธนาแล้ว เดี๋ยวเรามาเซลฟี่กับทุกคนในห้างนี้กันดีกว่าอ่านะฮะเออก่อนจากกันไปวันนี้คือจริงๆมีผู้ชมที่ดูอยู่ทางไลฟ์ของเราด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนจากกันไปในวันนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับ
ครับ อ่า อ่าใช่
พฤศจิกายน
ใช่
วันที่
สี่และห้าครับ
สี่ และ ห้า พฤศจิกายนนะครับ กับคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิต
คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตใช่
คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของบิวกิ้นนะครับ เปิดขายบัตรวันแรกวันที่เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยไปกดกันเยอะๆ
กดกันเยอะๆสิบโมงวันที่หนึ่งสิงหาก็
สิบโมงไหมสิบโมง
แต่บัตรมันเยอะอะจริงแล้วอะเออ้
โอ ย
บัตรมันเยอะ แล้วก็ถ้าใครจะกดซื้อผ่านโทรศัพท์ แล้วเป็นคนแบบเร่งรีบกดแรง
เออ
อย่าลืมไปติดฟิล์ม FOCUS ก่อนนะ
ใช่ เดี๋ยวรีบกดแรงฟิล์ม
ใช่
หน้าจอมันจะเป็นรอยก็ติดฟิล์ม FOCUS ไปด้วย
เออใช่ ใช่
นะครับแล้วก็กดไปด้วย เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของบิวกิ้นนะครับ
ครับ
สี่ห้า พฤศจิกายน
สี่ห้าสี่เจ็ด Impact Arena เมืองทองธานีครับ
อ๋อ
เฮ้ยพูดแล้วตื่นเต้นเลยอ่ะ พูดแล้วตื่นเต้นเองเลย